ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมห้องสมุดเฉลิมราชนะคะ ห้องสมุดเฉลิมราช ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสว่างแดนดินนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอความอนุเคราะห์นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และข่าวที่น่าสนใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณนางจะพาชมห้องสมุดเฉลิมราชนะคะ บริเวณด้านนอกก่อนนะคะ อันนี้คือด้านหน้าห้องสมุดเฉลิมราชอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดแรกนะคะนะคะ อันนี้จะเป็นจุดที่สองนะคะ จุดเช็คอินที่มีท่านผู้ชมมาใช้บริการบ่อยมากนะคะ จุดนี้นะคะ อันนี้มุมต่างๆด้านนอกนะคะ อันนี้จะเป็นมุมด้านนอกทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นมุมนั่งเล่นตอนเย็นๆนะคะ นี่นะคะ นะคะทางเข้า ตอนกลางวันก็จะมีนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพนะคะ มานั่งเล่นแถวๆนี้ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้างของห้องสมุดเฉลิมราชนะคะ ก็จะเป็นต้นเฟื่องฟ้าที่ออกดอกกำลังสวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้าง เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า อันนี้จะเป็นด้านหน้าของป้ายด้านหน้าของห้องสมุดเฉลิมราชนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นป้ายห้องสมุดเฉลิมราชด้านหน้า ฝั่งติดถนนเลยนะคะ อันนี้เป็นป้าย นี่ค่ะ บริเวณรอบนอกนะคะ ห้องสมุดเฉลิมราชอำเภอสว่างแดนดินก็จะอยู่ติด เอ่อ เอ่อ วิทยาลัยเทค วิทยาลัยเทคนิคอำเภอสว่างแดนดินนะคะ แล้วก็ตรงกันข้ามกับสถานีตำรวจอำเภอสว่างแดนดินนะคะ เดี๋ยวจะพาไปติดตามดูความสวยงามของห้องสมุดเฉลิมราชด้านในนะคะ ตามไปเลยนะคะ ห้องสมุดเฉลิมราชด้านในนะคะ เดี๋ยวคุณนางจะพาไปดู ตอนนี้อยู่ข้างหน้าด้านนอกก่อนนะคะ อันนี้บริเวณด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าอาคารทั้งหมด เสาธงด้านหน้ามุมเช็คอินทางด้านนี้ นี่ทางเข้า นี่นะคะ พอเข้ามาก็ จะมี รูปของ สมเด็จพระเทพนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ตั้งแต่เริ่มเปิดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมจุดบริการ ยืมคืนหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ท่านผู้สนใจนักอ่านทั้งหลายแหล่นะคะ ก็จะมานั่ง ตอนนี้อาจจะเป็นเวลาพักเที่ยงนะคะ คนก็ไปรับประทานอาหารก็จะ ว่างไม่มีคนนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ อันนี้อีกมุมหนึ่ง นะคะ นี่นะคะ แต่ละมุม อันนี้จะเป็นมุมเจ้าฟ้ากันนักการศึกษานะคะ มุมเจ้าฟ้านักการศึกษา นี่นะคะ อันนี้จะเป็นมุมศูนย์ความรู้กินได้นะคะ มุมศูนย์ความรู้กินได้ มุมศูนย์ความรู้กินได้นะคะ อันนี้เป็นห้องอิ่มอกอิ่มใจนะคะ อันนี้จะเป็นห้องอิ่มอกอิ่มใจนะคะ นี่นะคะ บริเวณข้างใน ทั้งหมดก็จะเป็นโต๊ะอ่าน นี่นะคะ ห้องอิ่มอกอิ่มใจ ก็จะมีรูปพ่อหลวงของเรานะคะ แล้วก็มี รูป เอ่อ เมืองสกลนครนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องอิ่มอกอิ่มใจนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมด้านข้างบนนะคะว่า ข้างบนมีห้องอะไรบ้างนะคะ อันนี้เรากำลังจะเดินทางไปข้างบน ชั้นสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพนะคะ อาจจะมืดนิดนึงมองไม่เห็นเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นคำขวัญเมืองสว่างแดนดิน นี่นะคะ มืดค่ะไม่เห็น นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนิทรรศการนะคะ ห้องนิทรรศการ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนิทรรศการทั้งหมด ก็จะมีประวัติห้องสมุดเฉลิมราชนะคะ แล้วก็ประวัตินายฮ้อยทมิฬ อันนี้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพนะคะ ฝั่งทางนี้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ร่องรอยของวัฒนธรรมบ้านเชียงนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์ ผ้าย้อมคามนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น มุมประวัติของบ้านพันนานะคะ ประวัติบ้านพันนา อันนี้เส้นทาง เมืองสว่างแดนดินนะคะ อันนี้เป็น บอกเส้นทางเมืองสว่างแดนดินนะคะ ก็จะมีที่ตั้งเมืองสว่างนะคะ แล้วก็ บ้านเดือศรีคันชัย การย้าย เมืองครั้งที่สอง ไปที่โคกศรีนะคะ การย้ายครั้งที่สามมาที่บ้านหัน แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือที่ปัจจุบันคือที่ว่าการอำเภอเมืองสว่างแดนดินนะคะ อันนี้เป็นประวัติเมืองนะคะ ส่วนข้างล่าง ตู้ชั้นล่างก็จะเป็น ที่เก็บ เอ่อ ด้านฝีมือนะคะ นี่นะคะ หลายอย่างนะคะ ผ้าโบราณก็มี นะคะ ทางท่านทางด้านนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของแต่ละอำเภอนะคะ ที่เอามาโชว์ในห้องสมุดเฉลิมราชของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ของอำเภอเจริญศิลป์นะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของอำเภอกุสุมาน กุสุมานก็จะเน้นพวกผ้านะคะ ของอากาศอำนวย อันนี้ของอากาศอำนวย นี่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น รูปกิจกรรมของ ภายในอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ของกศนบ้างของห้องสมุดเฉลิมราชบ้างของ เอ่อในพื้นที่ในหมู่บ้านของตำบล ต่างๆในอำเภอสว่างแดนดินนะคะ อันนี้ทำ ฝายแมวตั้งแต่สมัยพศสองพัน ห้าร้อย สี่สิบ ห้าสิบกว่าๆนะคะ อันนี้คือการทำฝายตอนช่วงนั้นนะคะ นี่ค่ะ การทำฝาย วิธีติดตาม นี่นะคะ เอ่อ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้อง ห้องศาสนานะคะ ห้องศาสนาตอนนี้กำลังจะปรับปรุงนะคะ นี่นะคะ ก็ได้พรมใหม่มา เป็นห้องที่กำลังปรับปรุงนะคะ อันนี้เป็น รูปปั้นของหลวงปู่มั่นนะคะ ก็จะมีรูปรูปของเกจิอาจารย์ทั้ง ทั้งหมดหลาย หลายองค์เลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ นี่นะคะ หลวงปู่ หลวงปู่สมัย หลวงปู่สิงห์ทอง หลวงปู่บุญ หลวง พ่อเนย หลวงปู่สุวัฒน์นะคะ หลวงปู่ วัน หลวงปู่หลุย หลวงปู่ดูล หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่เทศนะคะ หลวงปู่พรหม หลวงตามหาบัว หลวงปู่ชานะคะ หลวงปู่จันดี หลวงปู่พานนะคะ หลวงปู่แฟบนะคะ แล้วก็เป็นเจดีย์ อันนี้เป็นรูปเจดีย์ของแต่ละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ อันนี้เป็นของหลวงปู่ฟั่น เจดีย์อนุสรณ์นะคะ อันนี้ของหลวงปู่เทศ เจดีย์หลวงปู่หลุย อันนี้เจดีย์หลวงปู่บุญ เจดีย์หลวงปู่สุพัฒน์นะคะ เอ่อ ท่านผู้ชมนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาใช้บริการที่ห้องสมุดเฉลิมราชนะคะ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มา ศึกษาหาความรู้มาอ่านหนังสือมี มากมายนะคะ มีหลากหลาย มีทุกประเภทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ที่เอ่อ ไอ ซี ที นะคะ ห้อง ไอ ซี ที ผู้ใช้บริการก็จะ ต้องทำหนังสือมาก่อนนะคะ มาใช้บริการในห้องนี้ อันนี้เป็นห้องเฉลิมพระเกียรตินะคะ นี่ค่ะ ห้องเฉลิมพระเกียรติ อันนี้เป็นห้องเฉลิมพระเกียรตินะคะ นี่นะคะ ห้องเฉลิมพระเกียรตินี่นะคะ นี่โต๊ะทรงงานพระองค์ท่านนะคะ นี่เป็นห้องสงฆ์ นี่นะคะ นี่ค่ะ สาธุ นี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนางก็ขอจบการรายงาน เกี่ยวกับ ห้องสมุดเฉลิมราชอำเภอสว่างแดนดิน นะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะก็ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในโอกาสต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ